ไหว
เมโลดี้ใช่ไหมคะ
กลัวรับมันไม่กลัวรับมันไม่ไหว
ลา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 กลัวรับมันไม่ไหว
กลัวรับมันไม่ไหวเอ๊ะกลัวรับมันกลัวรับกลัวรับมันไม่ไหว
กลัวรับมันไม่ไหว
กลัวรับมันไม่ไหว กลัวรับมันไม่ไหว
ถ้าหลบหลบขึ้นมาหลบมา
ลองดู
เพราะว่าจริงๆจริงๆไอ้ตรง
ไม่ไหว
กลัวรับมันไม่ไหวของเราร้องหลบหรือไม่หลบ เมโลดี้อ่ะ
หลบครับ
กลัวรับมัน
อ๋อมันสูงต้อง
กลัวรับมันไม่ไหว กลัวรับมันไม่ไหว
ไหนร้องเมโลดี้มาคนหนึ่งสิลูก กลัว
กลัวรับมันไม่ไหว
เพราะไอ้ตัวที่เราเคยร้องกันเนี่ยมันไปตั้งบีนู่น กลัวรับมันครูว่ามันปี๊ดมากอ่ะ มันตลกอ่ะคือพอเป็นผู้ชายร้องอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงร้องมันยังโอเคนะ กลัวรับมันไม่ไหวสำหรับผู้หญิงมันไม่ได้สูงมากเลย ต้องลงมาเป็นคู่นี้ทั้งนั้น กลัว กลัวรับมันไม่ไหว
กลัวรับมันไม่ไหว กลัวรับมัน กลัวรับมันไม่ไหว กลัวรับมันไม่ไหว
อืม
แต่ไม่อยากถามกลัวรับมันไม่ไหว
ตายแล้วเป็น ตายแล้ว
อุตส่าห์ท่องเยอะ
กลัวรับมันไม่ไหว
สามสี่
กลัวรับมันไม่ไหว
เอ๊ะ
ตัวรับมันไม่ไหว
สาม
แต่ไม่อยากถามกลัวรับมันไม่ไหว
อืมคู่นี้ดีกว่า คู่นู้นมัน ตลก
กลัวรับมัน กลัวรับมันไม่ไหวกลัวรับมันไม่ไหว
ไม่ได้ลูก
กลัวรับมันไม่ไหวกลัวรับมันไม่ไหว
มัน
กลัวรับมันไม่ไหว
ใช่ลองไหม
ลองอะไร ลายหลักใช่ไหม
เมโลดี้
ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถาม
กลัวรักมันไม่ไหว
เออเหมือนจะง่ายกับเต๋านะเนี่ย
อืมพอ
หรือเปล่า
เพราะมันมันหลบแล้วก็กลับมาเสียงจริงมันใกล้ๆกันนะครับมันเลยไม่
กลัวรักมันไม่ไหว
กลัว
กลัวรักมันไม่ไหว กลัวรักมันไม่ไหว
อืม
ได้ไหม ลองลองคำว่ามันกลับมาเป็นเสียงจริงนี่
กลัวรักมันไม่ไหว
แต่ความจริงไม่รู้ดิแล้วแต่วิธี เป็นเราเราหลบทั้งเส้นเลยก็ได้เหมือนกันเพราะเป็นลายประสานมันต้องเบากว่าลายหลักอยู่แล้ว
ก็ไม่อยาก กลัวรักมันไม่ไหว
เฮ้ย เขียนไว้ก่อน F
ก็เดี๋ยวร้องเต็มแต่ว่า ร้องเบา
อืมได้
กลัวรักมันไม่ไหว
ๆเอาเอาคีเอาคีย์เมโลดี้เมโลดี้มา
ไม่อยากถามกลัวรักมันไม่ไหว กลัวรักมันไม่ไหว
เออ
มาแบบเบา
กลัวรักมันไม่ไหว
อ่ะร้องกับดนตรี
ครับ
เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจทำไมอยากถาม กลัวรักมันไม่ไหว
เอา
กลัวรับมันไม่ไหว
โทษที
ๆได้ไหม
ได้ได้
ติดอยู่ในใจ
เราเป็นลายหลักให้ก่อน
ทำไมอยากถามกลัวรักมันไม่ไหว
โอ้ยมาทั้งดุ้นเลย เป็นเส้นเลยเส้นเดียวกันเลย
อันสุดท้ายที่เต๋าติดติดอยู่ในใจ
ทำไมติด
ติดอยู่
ติดอยู่ในใจ
ในใจ
แต่ไม่อยากถามกลัวรักมันไม่ไหว
ว่ายว่ายว่าย
กลั
กลัวรักมันไม่ไหวกลัวรักมันไม่ไหว
ว
กลัวรักมันไม่ไหว
เออ
อืม
ต้องมาเสียงเต็มป่ะ
แล้วแต่
เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจทำไมอยากถามกลัวรักมันไม่ไหว
โอ้ย
ต้องอัดไหมแล้วลูก
ไม่เคยร้องลายประสานแล้วปวดกะโหลกขนาดนั้นเลย
เมื่อตอนแรกต่ำประสานต่ำสุดท้ายสูงเลย
เอ้า
ปีดเลย
อ๋อเอาอันเก่าอะเหรอ
จะออนเก่า
ตอนนี้หนึ่งคือบอกเล่านี่คือ เพลงนี้แต่งให้เธอเธอจะเชื่อไหมอันนี้ชัดเจนพูดกับเขาเลย
เอาใหม่ ขนลุกอะขั้น